อาจารย์ครับเห็นอาจารย์ไพศาลบอกว่า เราจะเป็นผู้เฝ้า กองบุญอยู่ แล้วอาจารย์มีผู้เฝ้ากองบุญไหมครับ หน้าตาเขาเป็นยังไงครับ เฝ้ากองบุญ จะไปเฝ้าทำไมล่ะ <laughs> ไม่จำเป็นมันไม่มีคนเฝ้านะจะไปเฝ้าทำไมล่ะ มันเป็นระบบคอมพิวเตอร์นะ ถ้าเรื่องของบุญกุศลนะครับที่ผมบอกไงถ้าข้างบนเนี่ยก็จะมีบุญของเราเก็บอยู่นะมีบุญของเราเก็บอยู่มันจะเหมือนเป็นห้องห้องหนึ่งนั่นแหละห้องห้องหนึ่งที่แบบเป็นของเราใช่ไหม สมมุติเราตุยไปเนี่ยเราก็จะได้ไปอยู่ห้องที่เราทำนั่นแหละที่เราสร้างบุญไว้นะก็เหมือนที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำเล่าให้ฟังใช่ไหม ที่เมืองนิพพานเนี่ยก็คือเมืองของท่านอย่างเงี้ย ก็ที่ท่านสร้างไว้ท่านก็ตุยไปท่านจะได้ไปอยู่ที่นั่นอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นมุมมองของท่านนะแต่ของเราก็มีเหมือนกันนะเราก็แบบ ทำทานไว้อย่างเงี้ยเราก็สร้าง บุญของเราไว้ข้างบนอย่างเงี้ยทุกวันเนี่ยที่เราได้เงินมาจากการทำงานจากสิ่งนั้นสิ่งนี้อย่างเงี้ยมีเงินเข้ามาก็คือ ห้องนั้นน่ะส่งลงมาให้ <laughs> ส่งมาให้ตามเหตุตามปัจจัยอย่างเงี้ยนะ ก็อธิบายง่ายๆเนาะเป็นประมาณนี้นะ มันก็ไม่มีคนเฝ้านะมันเป็นโปรแกรมนะเป็นโปรแกรมที่แบบคำนวณไว้แล้วไงว่าจะมีอะไรลงมาลงมาลงมาอย่างเงี้ยนะ ก็แล้วแต่เหตุ แล้วแต่กรรมด้วยนะถ้ามีกรรมก็ส่งลงมาไม่ได้ <laughs> ส่งลงมาได้ไม่เยอะอย่างเงี้ยพออยู่ได้อย่างเงี้ยนะ แต่พอแบบหมดกรรมแล้วมันก็จะแบบถล่มลงมาเลยอย่างเงี้ยนะเงินทองถล่มลงมาก็แบบอย่างที่คนแบบจนๆอยู่แล้วพลิกอ่ะ พลิกปุ๊บก็คือแบบข้างบนแบบส่งลงมาอย่างเงี้ยนะแล้วมันก็จะมีเหตุไงมีเหตุทางโลกมนุษย์ว่า คนนั้นเอาเงินมาให้เราคนนี้เอาเงินมาให้เราคนนั้นมาไปซื้อของเรามาเหมาของเราอย่างเงี้ย ทุกอย่างล้วนมีเหตุนะครับ <laughs> เอาง่ายๆนะ ก็ท่านก็คิดดูก็ได้อะสมมุติท่านไปเจอขอทานเนี่ย ทั้งที่ท่านมีเงินแบบ เป็นแสนเป็นล้านอยู่ในมือใช่ไหมแต่ทำไมเราแบบ เราต้องให้ขอทานคนนี้แค่20 บาทให้50 บาทเนี่ยเป็นเพราะอะไรก็คือบุญของเขามีเท่านั้นเนี่ยเขาต้องได้เท่านั้นอย่างเงี้ยอย่างทำบุญให้ครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันนะอย่างหลวงตาสินทรัพย์เนี่ยทำให้ท่านอย่างเงี้ยทำ1,000 เดียวทำ 2,000 ทำ10,000แต่เงินข้างบนเนี่ยที่เรามีอยู่ในธนาคารมีเป็นล้านเงี้ยแต่ทำไมเราทำเท่านั้นอย่างเงี้ยนะก็เป็นบุญของท่านที่จะได้จากเราเท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่บางคนก็ให้ท่านเป็นแสนอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็เป็นเหตุทั้งนั้นหมดนะทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันหมดครับถ้าเรามองเห็นกรรมนะเราเข้าใจสิ่งพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบ เป็นเรื่องของกรรมทั้งหมดนะมันจะมองเห็นพวกนี้เป็นเรื่องธรรมดาเลยนะ ก็อย่างที่บอกพระอริยะก็เลยแบบไม่สงสัย <laughs> ในเรื่องของการกระทำอย่างเงี้ยนะแล้วก็ไม่สร้างกรรมเพราะว่ามองเห็นตัวนี้แหละจะไปสร้างได้ไงใช่ไหมพอสร้างกรรมปุ๊บกรรมตัวนี้ก็ย้อนกลับมาหาเราอย่างเงี้ยก็เลยไม่กล้าทำใช่ไหม